ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุภูสุคนนะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็ สิมาวางแนวทางหลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วยชนสี่สูตร ซึ่งงวดที่ผ่านมามันก็เข้าอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่า ผมไปตัดเอาเลขคู่ครับคือเอาเลขศูนย์กับเลขสอง ไปใส่งานผลปรากฏว่าก็บ่เข้านะครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็เลขคู่ก็คู่ขี้ก็สิงดไว้พี่น้อง หลักสิบก็เลขคู่ก็บ่เข้าพี่น้อง แต่ว่าหลักร้อย เลขขี้เข้าอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่า ก็จับบ่ถึกอีกคือเก่าพี่น้อง เลขวันนี้ก็ ออกก็ไปถืกนำก็โชคดีแล้วพี่น้องเด้อ สองสามเจ็ดเจ็ดเก้าเลขเบิ้ลนะครับเนาะ ไปถือก็โชคดีนำ ก็จังว่าเนาะพี่น้องการเสี่ยงดวง สำหรับวันนี้ก็ ชนกันสี่สูตรก็ได้ ศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งเลยพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้ามันสิมาอีกบ่ครับผมว่า บ่เก้ากับศูนย์บ่ศูนย์กับหนึ่งอ่ะสามตัวครับพี่น้อง จัดจัดไว้ ก็ เลข นี่ครับอันผมก็ลอกมาจากนี่แหละพี่น้อง ปากกามันว่าออกพี่น้องผมก็เลยย่ำย่ำมันก็เลยเป็นเลอะเทอะไปแน่ ครับ งวดนี้ก็ หนึ่งสองสาม สี่ห้า ก็ออกมาแปดสี่สามเขาเทือกสาม งวดนี้สองสามสี่ห้าเจ็ด ตัวมักเลขเจ็ด มาเลขสาม ออกแปดหกสาม ตัวนี้ได้สองตัวแปดกับเก้า ก็ออกมาที่สองศูนย์เก้า งวดที่ผ่านมาหันได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็ออกมาที่ตัวเก้านะครับ ผมก็ไปเน้นแต่สองพี่น้อง ก็เลยอดเลยพี่น้อง สี่สูตรพี่น้อง สี่สูตรเนี่ย นี่เลขเก้าพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่งสองนะพี่น้องเนาะ เก้าศูนย์หนึ่งสองครับ แล้วก็งวดนี้ก็ นี่เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็มาเลขเก้าพี่น้อง แล้วก็งวดนี้ก็ เก้าศูนย์หนึ่งสองครับ ก็มาที่เลขเก้า วันนี้มีเก้าศูนย์หนึ่งครับพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามตัวนี้เนาะ แล้วบัดสูตรนี้มันมีสองสามนะครับ มันก็มีแต่เก้าศูนย์หนึ่งครับสองสามมันมี ครับ แล้วก็สูตรนี้ก็มีเก้าศูนย์หนึ่งก็ว่ามีสองสามอยู่ หรือว่าสองสามอาจจะเป็นตัวรองพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาหลายตัวมัน ส่วนหลักร้อย หลักร้อยเลขคี่ กับ จับมาว่าถือครับ จับแต่เลขหนึ่งเลขสามเลขเก้าพี่น้อง เลขเจ็ดกับ เลขห้า ตัวร่องกับบ่ได้เอามา กะ ล่องตามมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สูตรกับมุนอุยตุ้ยพี่น้องสุดหน้ากระดาษ หลักร้อย สุดหน้ากระดาษแล้วพี่น้อง เขาสุงวดพี่น้อง อันนี้เขามาที่เลขเจ็ดนี่ เจ็ด งวดที่ผ่านมากับเขามาที่เลขสอง อันนี้เขามาที่เลขแปดพี่น้อง งวดนี้ว่าท่านได้คิดครับพี่น้อง เขามาเงี้ยวหนึ่ง สุดหน้ากระดาษกระดาษ เอ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาเป็นว่า หลักหน่วยนะครับพี่น้อง หลักหน่วยไว้แต่นอนคิดนอนกอดพี่น้องเอาแคปไว้พี่น้อง วันที่หนึ่งเดือนสองหกแปดแม่นบ่บุพี่น้องผมบ่ทันได้เช็คกัน ขออนุญาตเขียนวันที่หนึ่ง ไว้ก่อนละเอาเดี๋ยวค่อยแก้ที่หลัง นี่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้ไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งจัก ใบว่ามันสิออกวันที่ใด คลิปต่อไปก็ คอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับหลักหน่วย
One hundred.
สวัสดีครับ คลิปสั้นๆครับ